รองเท้าวิ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักวิ่ง เพราะจะช่วยรองรับเท้าและข้อต่อของคุณ ขณะวิ่ง รองเท้าวิ่งที่ดีจะช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บ และช่วยให้คุณวิ่งได้นานขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเลือกรองเท้าวิ่งสิ่งสำคัญ คือต้องพิจารณาประเภทของพื้นผิวที่คุณวิ่ง น้ำหนักของคุณ และสไตล์การวิ่งของคุณ หากคุณวิ่งบนพื้นถนน คุณต้องเลือกรองเท้าวิ่งที่มีพื้นรองเท้าที่ให้การรองรับที่ดี หากคุณวิ่งบนพื้นดิน คุณต้องเลือกรองเท้าวิ่งที่มีพื้นรองเท้าที่ยืดหยุ่น และระบายอากาศได้ดี หากคุณวิ่งระยะไกล คุณต้องเลือกรองเท้าวิ่งที่มีน้ำหนักเบา และรองรับเท้าได้ดี ต่อไปนี้คือเคล็ดลับในการเลือกรองเท้าวิ่งที่เหมาะกับคุณ พิจารณาประเภทของพื้นผิวที่คุณวิ่ง พิจารณาน้ำหนักของคุณ พิจารณาสไตล์การวิ่งของคุณ ลองรองเท้าวิ่งก่อนซื้อ ซื้อรองเท้าวิ่งที่พอดีกับเท้า รองเท้าวิ่งที่ดีจะช่วยให้คุณวิ่งได้นานขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่าลืมเลือกรองเท้าวิ่งที่เหมาะกับคุณ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บ